ตอนอพาร์ตเมนต์ต้นไม้
อดทนไว้นะเพื่อนอดทนไว้ tag team เลย tag team tag team
เอาเลย
อย่างนั้น tag team แตะมือแตะมือแชะ มาเลย
แบบนี้เจอคาราเต้นะเป็นไงชับสับคอ เฮ้ย โดดทับเลย
กรรมการนะนะวันทู ไฟจ้ะไฟไฟ
เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เอาเลย
เฮ้ย
เงียบกันหน่อยได้ไหม ถ้าจะส่งเสียงกันแล้วก็ออกไปที่ข้างนอกเลย
กลับกันแล้วเหรอ
ไปดีกว่าไป
บ๊ายบายนะ
แล้วเจอกันนะ
บ๊ายบายนะ โนบิตะอะไรจ๊ะเนี่ยห้องเละเทะแบบเนี้ย
ฮะ
เก็บทำความสะอาดห้องนี้เรียบร้อยเลย
ผมไม่ทำเรื่องไร้สาระหรอก ยังไง เดี๋ยวก็ต้องรกแบบนี้อยู่ดีแหละปล่อยมันไว้แบบนี้แหละฮะดีแล้ว
อะไรนะต่อปากต่อคำแม่แบบนี้อภัยให้ไม่ได้แล้วนะ
เก็บเดี๋ยวนี้แหละครับครับ โดราเอมอนนายช่วยฉันหน่อยสิ หมดแล้ว
มีใครที่ไหนก็นอนกินอย่างลูกบ้าง
ค่อยๆหนวกหูขึ้นเรื่อยๆเลยออกไปข้างนอกกันดีกว่าไหม
ลงบันไดเงียบๆหน่อยสิ จะไปไหนกันนะทั้งสองคนหยุดก่อนนะ
เจอครับ
ครับครับ
เอานี่ไปส่งให้คุณโกโร่ทีนะ
คุณโกโร่ที่ว่าน่ะเป็นใคร
เป็นญาติฉันเองอะ เขาเรียนมหาวิทยาลัยได้ก็เลยมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์น่ะ
ว้าว น่าอร่อยจังเลยนะคุณป้าเป็นคนทำโอฮากิให้เลยเหรองอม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  อร่อย
น่าอร่อยจัง
ห้องรกกว่าที่คิดไว้อีกนะเนี่ยดูไปแล้วเนี่ย
ง่าย เพื่อนๆมาเที่ยวห้องนะเมื่อคืนเลยฮะถึงเช้าเลยเฮ้ยยังง่วงนอนอยู่เลยขอตัวนะ ว่าแต่ท้องยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
กำลังนอนกินอยู่เลยอ่ะ
งอบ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 อย่าพูดแบบนี้ดินอนละ
สบายดีจังเลยเนาะ
ไม่มีใครว่าให้ด้วยเนาะ
จริงสิพวกเราก็ออกจากบ้านหาเช่าอพาร์ตเมนต์กันอยู่
เหรอ
โอ้โหเอ้ยจู่ๆมาพูดแบบนี้เหรอ
ยังเรียนประถมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าผมตัดสินใจแล้วนะครับ
เลิกเพ้อเจ้อสักทีนะ
หยุดคิดอะไรเพี้ยนๆและตั้งใจเรียนได้แล้ว
เป็นไง
ก็ถูกดุใหญ่เลยอะดิ
มันก็แงอยู่แล้วสิ
แต่ว่ายังไงก็ไม่เลิกล้มความตั้งใจนะ
ถ้างั้นลองใช้นี่ดูกันมา
นี่น่ะอะไรอ่ะ
เป็นเครื่องมือที่พวกเด็กๆในศตวรรษที่ 22 ก็ใช้เล่นกันนะ อพาร์ตเมนต์ต้นไม้ เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะต้องอ่านคู่มือการใช้ดีๆก่อนแล้วกัน ดูซิดูซิดูซิอ่ะ นี่ก่อนอื่นแล้วก็ปลูกลำต้นแล้วก็รดน้ำไม่ช้ามันก็จะโตขึ้นใน3 นาทีก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เขาเขียนมาอย่างนั้นนะตำรา ลองดูรดน้ำไปแล้วนะ
รดน้ำแล้วอ่ะเฮ้ยค่อยๆโตแล้ว
ค่อยๆโตแล้วนะกระดึกกระดิก
อ๋อ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย
นั่นไงเห็นไหมอึ๊บอึ๊บขึ้นแล้วใหญ่โตขึ้นแล้วอึ๊บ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 
เฮ้ย โอ้โห
โหเห็นไหม นั่นไงถึง3 นาทีแล้ว
เนี่ยเหรออพาร์ตเมนต์
มันว่างอยู่เปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
รีบตามลงมาเร็วๆเข้าสิโนบิตะลงมาเร็วๆ
โดราเอมอน อ่ะได้เลยได้เลย เลือก เฮ้ยยอดไปเลย
ว้าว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 ข้างล่างนะยังไปต่อได้อีกนะ เขียนไว้ว่าพื้นที่ว่างใต้ดินแต่ละจุดนั่นคือห้องละ
ว้าววิเศษวิเศษ รีบย้ายลงมากันเลยนะ
อะไรนะย้ายบ้านเหรอ
ครับผมเจออพาร์ตเมนต์ฟรีแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวก่อนสิโนบิตะ
เฮ้ย <laughs> พูดเล่นนะอพาร์ตเมนต์ฟรีมีที่ไหนกันเล่า
ตายทำไงใส่ไม่ลงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะก็ใส่ในกระเป๋าของฉันก่อนไงเล่าไปเลย เข้าห้องมาแล้วก็ค่อยเอาออกมาเรียบร้อยแบบนี้
โอ
จริงเห
จริงเหร้อ
จริงเหรอ
รอ
ค่าเช่าน่ะคิดเดือนละ100 เยนก็พอแล้วล่ะ
ฉันเช่าด้วยฉันเช่าด้วย
โอ้ดีจังเลย ฉันชอบด้วย
ยอดเลยสุดยอดทีวีก็ด้วยทีวี
สัมภาระไม่ว่าอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ ได้หมดเลย
ดีจัง
ว้าว
โอ้ยยอดจริงๆ
งั้นผจญภัยกันเลย
ห้องหับมีเยอะแยะเลยเลือกเอาเลือกเอา
เลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะ
ฉันเอาห้องนี้
เอาห้องนี้ละกัน
ห้องนี้กว้างใหญ่ดีเอาไว้เป็นที่เล่นของทุกคนแล้วกัน
คลื่นเคลงกันถึงดึกไปเลย
ฮะ
จ้าจ้า
จ้าจ้า
สนุกมากเลยนะ
ทานข้าวได้แล้วจ้า หายไปไหนกันนะ
สนุกน่าดูนะ
ฮะเสียงอะไรออกมาจากตรงนี้ด้วยอ่ะโนบิตะทานข้าวได้แล้วจ้า
แม่เรียกแล้ว
คืออย่างนี้ฮะผมย้ายมาอยู่ที่ในนี้แล้วแม่
ขืนพูดเล่นแล้วก็แม่โกรธแล้วจริงๆนะ
เฉพาะตอนกลางคืนแยกย้ายกันกลับดีกว่าเนาะ
ถูกพ่อแม่โกรธแบบนี้ไม่ดีเลยอะเนาะ
เริ่มหิวข้าวแล้วด้วยอ่ะ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้ละกัน
บ๊ายบาย
โดราเอมอนเร็วๆเข้าเร็วๆเข้ารีบไปอพาร์ตเมนต์กันเลย อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
จะ
ฮะ เอ้ยขุดไปหมดแล้ว
อพาร์ตเมนต์ต้นไม้จะย่อยสลายไปในเวลา1 คืน อ้าวเขียนมาอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ดีแล้วอ่ะ
ขอโทษอภัยฉันด้วย
รีบขุดเอาโซฟากับทีวีของฉันคืนมาเลยนะ
โอ้ยแล้วมันก็ยังมีเปียโนของฉันด้วย
แล้วของฉันด้วยจะว่าไงอะฮะ
เอา ที่
ขุดนะ
เอาคืนเขา